สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel ใบกลมนะครับ วันนี้ผมได้ไม้ตัดสดมาอันนึงนะครับ ก็เลยจะเอามาทำให้เพื่อนๆดู ถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนได้ไม้ตัดสดมาเลยจะทำยังไงนะครับ แต่ให้ดูก่อนอันนี้นะครับ เป็นไม้ตัดสดแล้วเป็นข้อด้วยไม่ใช่ยอดอ่ะซื้อมาเขาขายกันแบบนี้เลย ตัดมาสดๆเลยนะครับ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไม้ตัดสดคือเขาไม่ได้ทำรากอะไรมาให้ ไม่ได้อยู่ในกระถางนะครับ คือคนซื้อจะต้องเอามาจัดการเอง ข้อดีของไม้พวกนี้คือจะได้ราคาค่อนข้างถูกกว่าตลาดนะครับ เพราะว่าเราต้องรับความเสี่ยงในการอบในการทำเอง โอกาสไม้ตายมันจะมีเยอะขึ้น ไม่ได้ซื้อไม้มาพร้อมที่จะเลี้ยงเลยนะครับ ไม่ใช่ที่มันอยู่ในกระถางแล้วมันมาเสร็จเอามาตั้ง แล้วก็รอมันงอก แล้วมันก็งอกใบใหม่มาเลย อันนี้เราต้องมาทำกันก่อนนะครับ อ่ะ ให้ดูก่อนตัวนี้ที่ผมได้มาตัวนี้ อ่า อ่ะ ดูอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่พลูด่างนะ อันนี้ไม่ใช่พลูด่าง อันนี้ aurea นะครับ aurea Japan นะครับ อันนี้สองข้อ ราคาตอนนี้ก็สิงหาปีหกสี่นะครับ อันนี้ผมพูดไว้ก่อน สิงหาหกสี่ ราคาอยู่ที่ สามหมื่น สองข้อนะครับ เป็นไม้ตัดสด ลักษณะข้อเนี่ย เอาจริงๆมันเหมือนพลูด่างมากเลย เพราะฉะนั้นตอนที่ซื้อไม้วางข้อของพวกที่เป็น aurea นะครับ ระวังให้ดี เคยมีดราม่าแบบเขาสงสัยกันแบบว่าไอ้ข้อที่เอามาขายเนี่ย มัน aurea จริงหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นพลูด่าง เดี๋ยวมาเปิดถุงกันดูนะครับ ว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าทำไมผมถึงได้บอกว่ามันเหมือนกับพลูด่างมากนะครับอ๋อแต่ไอ้ต้นเนี้ยผมได้มาจากร้านที่แบบมีชื่อที่อยู่ใน Facebook นะครับ ก็เลยค่อนข้างเชื่อถือได้ว่ามันเป็น aurea แน่ๆนะครับอืมอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันดู อันนี้ก็คือเขาให้ไปรับที่ร้านเลยเนาะเขาก็ใส่ถุงแล้วก็ปิดปากถุงเพื่อป้องกันมันคายน้ำนะครับ เพราะว่าไม้พวกนี้เขาตัดเสร็จเขาไม่ได้ทำอะไรเลย อืมอ่ะโอเคครับ เอามาให้ดูสภาพกันเลย บอกเลยนี่ เพื่อนอาจจะบอกว่า โอ้โห ไอ้อย่างเงี้ยเหรอ สามหมื่น ก็ราคามันเป็นอย่างนั้นนะครับ ยิ่งตัวนี้เขาบอกว่าเป็นตัว aurea Japan สีจะชัด สีเหลืองจะเข้ม ค่อนข้างจะนิ่งนะครับ เขาบอกว่าไม่ต้องลุ้นว่าใบใหม่มันจะด่างหรือเปล่า ก็อันนี้ผมก็ไม่เคยมีก็เลยต้องลองซื้อมาให้ดูกันนะครับ อ่ะ มาดูกันว่าทำไมมันเหมือนพลูด่างมากเลย อ่ะ เนี่ยถ้าให้ดูนะครับ เห็นไหม อืม ตัวนี้มันเป็น borsigiana นะครับ เพราะว่าข้อมันค่อนข้างที่จะห่าง อ่ะ เดี๋ยวผมแกะ tag ก่อน เห็นไหมครับ ข้อมันห่างไปเป็น borsigiana ถ้าเกิดเพื่อนมี albo อย่างเงี้ย ตัว albo มันจะดูได้ง่ายนะครับ เพราะว่ามันเป็นด่างขาว เส้นมันด่างขาวดูง่ายเลย แต่พอตัวเนี้ยมันเป็น aurea ค่อนข้างที่จะเหมือนกับพลูด่างเลย แต่ผมไปยืนเทียบมาดูนะครับ เพราะผมอยากรู้ว่ามันดูต่างกันยังไง สี aurea มัน มันจะเป็นเหลืองเขียวๆครีมครีมมากกว่าตัวพลูด่าง พลูด่างจะเหลืองแบบ เหลืองแบบเข้มๆไปอะครับ อืม เป็นตัวสังเกตเดียวที่พอจะเห็นได้นะครับ ก็คือถ้ามาเป็นข้ออะ ถ้ามันไม่มีใบจริงๆนะ หรือไม่ได้เป็นร้านที่แบบน่าเชื่อถืออะ ผมว่า ก็ต้องค่อนข้างเสี่ยงอะ ก็ต้องพิจารณาดูดีๆนะครับ อ่ะ มาดูใบ อันนี้สภาพใบที่เขาเหลือมานะครับ ผมเดาจากใบตรงนี้ว่าเนี่ยมันด่างเยอะ ผมต้องเดาว่าตรงเนี้ยที่มันหายไปเนี่ย มันคงไม่เผือกนะ ผมไม่แน่ใจ แต่โอกาสที่มันจะเป็นเผือกเยอะเลย เพราะว่าส่วนที่เป็นเผือกมันไหม้ง่าย อันนี้ก็เหมือนกัน แต่ผมดูแล้วมันน่าจะด่างกระจายนะ อืม ดูจากสีก้าน เวลาเลือกผมสี เฮ้ย สีก้านมันกระจาย โอกาสเสี่ยงที่จะโดน เนี่ย โอกาสที่จะได้ใบเผือกมันอาจจะน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่า เนี่ย เดี๋ยวพอมันออกมา มันก็ต้องออกแถวๆเนี้ย อ่ะ ถ้าดู ถ้าเห็นนะครับตรงนี้ ตาจะปูดหน่อยๆแล้วตรงนี้นะครับ ก็จะออกมาตรงที่มันด่างแบบกระจาย ก็คิดว่าใบใหม่ก็ไม่น่าจะเผือก สภาพรากก็เขาก็ยาวเนาะ แต่ยาวอย่างเงี้ยแทบจะไม่มีประโยชน์แล้ว เพราะว่าเขาแพ็คมาใส่ถุงมาแบบหักอะ อันเนี้ยหักเหลือสั้นด้วย อันเนี้ยเหมือนแบบจะขาดแล้วเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงปลูกกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกัน คือเพื่อนก็ดูไว้เป็นแนวทางเนาะ อะแดปให้เข้ากับตัวเองแล้วกัน อันนี้ก็เป็นวิธีที่ผมปลูกมาสักพักหนึ่งใช้ของของที่ผมซื้อมาเนาะ เพื่อนๆอาจจะมีของไม่ครบเหมือนผมก็ อะแดปเอาละกัน ตรงไหนที่ผมบอกว่าไม่ต้องทำก็ได้ก็เดี๋ยวผมก็บอกละกัน อย่างแรกเลยที่ผมจะเตรียมก็คือ เดี๋ยวผมจะทายาเร่งรากที่รากเขาก่อนนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมลองมาไอยาเร่งรากตัวเนี้ยค่อนข้างใช้ดีเลย เดี๋ยวผมก็จะทาไว้ ทาไปให้ถึงหมดเลยก็ได้ครับ แต่อันนี้เดี๋ยวผมจะทาตรงถึงจุดที่มันขาดก็พอเนาะ ต่อไปก็เอาเตรียมลงปลูกเลยเนาะ ใช้สูตรดินของแต่ละคนเลยนะครับ ที่คนแต่ละคนเคยใช้อะไรปลูกกันก็ใช้ตามนั้นเลยเนาะ ทั่วๆไปถ้าเกิดเป็นเริ่มต้นอาจจะมีแค่ดินถุงกับกาบมะพร้าวก็ได้เนาะ ก็ผสมกาบมะพร้าวเยอะๆหน่อยนะครับ ให้มันระบายน้ำดีๆหน่อย มีของอยู่เยอะและอย่างเงี้ยอาจจะผสมเพอร์ไลท์หินภูเขาไฟอะไรไปด้วยนะครับ มันจะทำให้มันระบายน้ำได้ดี ฮะ อันนี้อ่ะเป็นดินที่ผสมมาแล้ว แต่จุดหนึ่งที่ผมจะทำต่างนะครับ เนื่องจากยาเร่งรากตัวนี้มันเป็นแบบทาอย่างนี้ เขาเลยบอกว่า หลังจากลงปลูกแล้วเขาไม่ให้รดน้ำนะครับ เพราะว่าน้ำมันจะไปละลายไอสารที่เคลือบอยู่ จะทำให้ประสิทธิภาพมันน้อยลง เพราะฉะนั้นผมก็จะเอาดินไปแช่น้ำมาเลย เดี๋ยวมาลงปลูกกัน เอาดินลงเลย ก็ นี่เพื่อนดูเนาะ เห็นไหม เนื้อดินประมาณนี้หินภูเขาไฟ เนื่องจาก อย่างที่บอกครับใช้ตามที่เรามีเนาะ แต่ถ้าเกิดต้นไม้แพงอ่ะ อย่างที่ผมบอกว่า safe safe หน่อย ใช้เป็นพวกเนี้ยเพอร์ไลท์หินภูเขาไฟอะไรพวกเนี้ย มันระบายน้ำโอกาสที่รากมันจะเน่า น้อย เพราะเนื่องจากพวกหินเพอร์ไลท์พวกเนี้ยมันไม่ได้เป็นแบบพวก เป็นดินน่ะ โอกาสที่รากจะเน่ามันก็จะน้อยลงเนาะ อ่ะ โอเค ผมใส่ก่อนประมาณนี้ เพราะเดี๋ยวต้องยัดรากลงไป เราก็เอารากลงไปไว้ใน เนื้อดินให้ได้มากที่สุดนะครับ กะกะเอาประมาณนี้ เดี๋ยวผมยึด กิ่งไว้ก่อนเนาะ ยึดไว้เพื่อที่จะไม่ให้รากเขาขยับบ่อยนะครับ โอเค เรียบร้อย ประมาณเท่านี้ เดี๋ยวผมก็เอาเข้าถุงอบ แล้วอีกสักสองสัปดาห์นะกันผมผมค่อย มาเอาออกเนาะ สองสัปดาห์รากเขาก็น่าจะโอเคแล้ว ถ้าเกิดไม่เน่าไปก่อน หลังจากผ่านไปสามสัปดาห์นะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้ว นะ ผมก็เอาออกมาอัปเดตให้ดูกัน เอาออกมาจากถุงเนี่ย จริงๆผมเปิดถุงตั้งแต่สองสัปดาห์แล้ว แต่ผมยังไม่ได้เอาออกมาเนาะ ผมแค่แง้มถุง แล้วพอครบสามสัปดาห์เนี่ย ผมเอาออกจากถุงแล้ว อ่ะ มาให้ดูกันว่าตอนนี้ออเรียของเราเป็นยังไงรอดไหม ตรงเนี้ยที่มันลอยขึ้นมาจากของเดิมนะครับ มันเกิดจากอาการที่เขาเรียกว่ารากมันดัน คือมีรากข้อหนึ่งที่มันแบบ เดินดีอะครับ พอมันเดินไปเสร็จแล้วมันก็เลยแบบมีการดัน ข้อนี้ขึ้นมา เป็นข้อลอยขึ้นมา ทำให้รากที่ผมกะว่าจะให้เขามีตรงเนี้ย มันไม่โตเนาะ เนี่ยเกิดอาการฝ่อลงไปด้วย มันเลยอาจจะทำให้ต้นนี้โตช้าไปอีกนิดนึง แต่เดี๋ยวผมก็ต้องอ่ะแก้ไข เดี๋ยวเราจะตัดกันตรงนี้ ส่วนตรงนี้ ถ้าเราสังเกต รากเขาจะออกมาจากข้อนี้ นะครับ ถ้าสังเกตตรงนี้ให้ดีนี่จะเห็นรากเขา โผล่ขึ้นมาพ้นดินเลยตรงนี้เห็นไหมครับ แสดงว่ารากเขาเดินดีค่อนข้างใช้ได้เลย ถ้าลองจับขยับดู ตรงเนี้ยตึงมือแล้วก็จะหมายความว่ารากเขาเดินดีแล้วนะครับ โอเค ลักษณะใบก็ยังไม่มีอะไรไหม้เพิ่มนะครับ ตอนมาก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว นะ เดี๋ยวเรามาแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นกัน นะครับ ผมก็อยากให้รากตรงนี้เขาออกมาเดินให้ดีนะครับ ต้นเราจะได้โตไวๆนะครับ ผมใช้สแฟกนัมมอสนะครับ อันนี้แช่อยู่ในน้ำยาเร่งรากพวก บี หนึ่ง แล้วก็เป็นพวกปุ๋ย อะไรอย่างเงี้ยครับ ผสมลงไป เพื่อที่จะให้รากเขาได้สารอาหารโดยตรงนะ วางไว้แถวๆนี้ เพราะว่ามันจะได้ชื้นนะครับ เวลารดน้ำลงไป สแฟกนัมมอสเนี่ย มันจะดูดน้ำได้ดี จากนั้นผมก็เอากาบมะพร้าว ปิดเนื้อดินทั้งหมดแล้วอันนี้ กาบมะพร้าว พอรดน้ำไปแล้ว พอมันชื้นนะครับ มันจะช่วยเพิ่มความชื้นตรงหน้าดิน แล้วก็เก็บไม่ให้ความชื้นระเหยเร็วนะครับ ยิ่งถ้าเกิดใครปลูกอยู่ในที่ที่มันแบบมีลมแรงๆนะครับ ถ้าเราสังเกตที่ไหนที่มีลมแรงๆนะครับ ดินจะแห้งค่อนข้างไว อากาศแถวนั้นจะค่อนข้างความชื้นต่ำนะครับ โอเค เรียบร้อย ก็เดี๋ยวผมก็เอาไปรดน้ำต้นไม้ปกติ เราค่อยมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่ง ผ่านมา สามสิบแปด วันแล้วนะครับ รู้สึกว่ารากเขาจะเดินไม่ค่อยดี เดี๋ยวเราลองมารื้อกระถางกันดูนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมรากเขาเดินไม่ดี จะได้แก้ไขกัน ผมเอากาบมะพร้าวที่โรยหน้าออกแล้วเนาะ อ่ะ มาดูกันปัญหามันเกิดอะไรขึ้น ตรงเนี้ยผมตั้งใจให้รากเขาออกมาเนาะ แต่มันไม่ออก โห รากฝ่อด้วย ไม่น่าทำไมมันช้า รากตรงนี้ฝ่อ เนี่ย ฝ่อหมดเลยอะ จุดนี้คงไม่มีรากออกแล้ว อีกจุดหนึ่งที่เราทำรากไว้ออกมันคืออยู่ฝั่งนี้ ก็เหมือนจะยึดติดดีแล้วเนาะ อ่ะ รื้อขึ้นมาดูครับ เป็นกรณีศึกษาให้เพื่อนๆดูกัน จะบอกว่ารากน้อยก็ไม่น่าจะใช่แล้ว โอ้ย ก็ไม่น้อยเนาะ ไม่น้อยละ ราก ได้ประมาณนี้ นี่ อ่ะ ตามันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ด้านล่างเนาะ ก็คงไม่มีปัญหาอะไร แต่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจุดนิดนึง เดี๋ยวผมจะวางยอดใหม่เขาแทงขึ้นมาง่ายหน่อย เดี๋ยวผมจะตะแคงลงอย่างนี้เนาะ โอเค ประมาณนี้อืม เนาะ เห็นนะ นี่ ตรงเป็นจุดที่ตาเขาจะออก จริงตรงนี้เดี๋ยวผมจะหาลวดมายึดให้มันอยู่ติดกับดินไปนะครับ ก็ผิดแผนไปนิดนึง ผมอยากได้รากออกมาตรงนี้เนาะ ถ้าเกิดรากเขาออกเยอะอะ แล้วด้านหน้ามีรากเยอะแล้วผมจะตัดตรงนี้ได้เลย แล้วเราจะได้เป็นสองข้อ กลายเป็นว่ารากตรงนี้เขาไม่ออก เดี๋ยวผมจะลองใช้ยาเร่งรากตัวเดิม ป้ายแถวข้อไปนะครับ เผื่อมันจะช่วยให้มันออกมาได้ อืมสแปมโปะลงไปเหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูกันวันหลังนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้วันที่ สิบสี่ ตุลานะครับ ก็วันนี้วันที่ ห้าสิบห้า แล้ว ตั้งแต่ผมเริ่มทำรากเจ้าออเรียต้นนี้นะครับ อ่ะ มาอัปเดตให้ดูกันว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง นี่ตรงนี้แทงขึ้นมาแล้ว เริ่มมียอดมีใบแล้ว นะ ก็จากดูตรงนี้จนถึงจนกว่าจะออกใบนะ ผมว่าน่าจะประมาณ สอง สัปดาห์ได้ หลังจากวันนี้อีก สอง สัปดาห์กว่ามันจะกางเต็มใบเนาะ ก็เท่ากับว่าออเรียตอนนี้ที่เราซื้อมารอดแล้ว แต่ต้องลุ้นต่อคือออกมาด่างจะดีขนาดไหน ด่างจะสวยเหมือนอย่างตอนแรกที่ผมคิดหรือเปล่า นี่คือรากข้อที่สอง คราวที่แล้ว ที่ผมป้ายยาเร่งรากไป อ่ะ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปก่อน นี่ครับ ตรงนี้เห็นไหมเอ่ย นี่ครับ รากเข้ามาแล้ว รากข้อที่สองเข้ามาแล้ว คงต้องทิ้งไว้ให้รากเขาเดินเยอะๆ พอรากตรงนี้เมื่อกี้นะครับที่ให้ดูมันเยอะแล้ว ผมจะตัดข้อนี้ออกจากกัน เราก็จะได้เป็นสองต้น โอเค เท่ากับวิธีที่ผมแก้รอบที่แล้ว ใช้ได้เนาะ อาจจะกินเวลาไปนิดนึง อ่ะ โอเค ปิดกลับไป เลี้ยงตามปกตินะครับ เดี๋ยวอัปเดตรอบหน้าเป็นยังไง เดี๋ยวเราเอามาให้ดูกันอีกทีนึง วันนี้วันที่ แปดสิบเจ็ด ของการวางข้อนะครับ มาอัปเดตให้ดูก็โอเค ได้ใบใหม่มาเรียบร้อยแล้ว ก็โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูกันทีหลังเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใน แปดสิบเจ็ด วันเนี่ยระบบรากของออเรียวางข้อเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแล้ว จับจับดูตรงจุดนี้ที่ว่ารากออกดี แต่ปัญหาคือไอ้จุดที่เราแก้กันมาสองครั้งแล้ว อันเนี้ยผมว่ารากมันไม่ออก เพราะมันโยกได้ เดี๋ยวผมลองรื้อออกมาให้เพื่อนๆดูกันเนาะว่ามันได้ขนาดไหน ตรงนี้รากตายไปอีกรอบหนึ่งแล้วครับ ไม่มีรากออก เห็นไหมครับ ลอยได้เลย ฮะ เพราะฉะนั้นแผนที่ผมตั้งใจว่าจะตัดอีกข้อหนึ่งคงต้องพับเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวลองรื้อระบบรากของไอ้ข้อแรกออกมาดูก่อนนะครับ ขุดๆไปเจอรากแล้วนะครับ แสดงว่ารากค่อนข้างเยอะแล้ว เดี๋ยวผมจะลองรื้อให้เบามือที่สุด รากเยอะครับ ชัวร์ อันนี้ นี่นะครับ เก้าสิบ วันได้ประมาณเท่านี้ จากที่มันกุดๆอยู่ได้ทั้งหมดเท่านี้ก็ได้หนึ่งใบ ตรงนี้เคยทำให้ออกมาแล้วหนึ่งรอบนะครับ แล้วมันก็กุดไปอีกรอบหนึ่ง จะยังไม่ตัดนะครับ ถ้าเกิดตัดไปตรงเนี้ยจะยากแล้ว เพราะเขาไม่มีราก คงต้องปลูกลงไปทางอย่างนี้ก่อน แล้วอีกสักนานเลยล่ะ ถ้าเกิดต้นเขาสมบูรณ์แล้ว เดี๋ยวผมต้องลองรื้อกระถางอีกทีหนึ่ง แล้วดูว่าสามารถตัดข้อนี้ออกไปทำอะไรได้ไหม โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมลงปลูกใหม่ ก็ปลูกตามปกติได้เลย สรุปนะครับ aurea ต้นนี้ผมใช้เวลาทั้งหมด แปดสิบเจ็ด วัน ในการที่จะให้มันออกใบนะครับ แต่เอาจริงๆแล้วจริงๆเนี่ยมันออกมาสักพักนึงแล้วนะครับ แต่ผมรอให้มันออกสีก่อนแล้วถึงมาถ่ายคลิปให้ดู จริงๆมันออกก่อนหน้านี้สักสองสัปดาห์ได้อะ ถ้าเอาจริงๆก็ประมาณผมว่า เจ็ดสิบ วันที่มันจะออกเต็มใบนะ อ่า แต่ไม่ได้ถ่ายตอนนั้นเลย เพราะใบมันออกมายังเป็นใบอ่อนอะ ยังคือยังไม่เห็นว่ามันเป็นสีอะไร ก็เลยยังไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู จากประสบการณ์ของทำต้นอื่นด้วย ถ้าเกิดซื้อไม้วางข้อมาอย่างเงี้ยแหละ มันจะใช้เวลาประมาณ สอง เดือน สำหรับเคสที่แบบตัดข้อมาสดๆเลยนะ ยังไม่มีตาปูดเลย ต้องใช้ สอง เดือนขึ้นไป ดูใบเขาเนาะ ก็อันนี้ สีถือว่าสวยไหม ผมว่าอันนี้ไม่สวยนะ ถ้าเกิดดูดีๆ นี่คือเหลืองหมดเลย มีเขียวแค่อยู่ตรงกลางนะครับ ถ้าเกิดเป็นอัลโบน่าจะเรียกว่าเป็นใบเผือกได้เลย แต่ออเรียพวกนี้เขาบอกว่าสายพวกนี้ยังไม่นิ่ง ใบค่อนข้างที่จะแกว่งเยอะ ก็ต้องรอใบต่อไปดู ใบต่อไปผมอยากให้ได้สีเขียวเยอะกว่านี้ อืม อันเนี้ยมันดูแล้วไม่ค่อยดี ใบมันจะไม่ค่อยแข็งแรงด้วยซ้ำ เนี่ยถ้าดูดีๆตรงนี้จะเริ่มช้ำแล้ว มันเป็นเรื่องปกติของใบที่มันไม่ใช่เป็นสีเขียวนะ ปัญหาที่เจอระหว่างทำก็จะมีปัญหาเรื่องรากของอีกข้อหนึ่งมัน หายไป มันฝ่อแล้วก็ออกมาแล้วมันก็ฝ่อไปอีกทีนึง ถ้าให้ผมเดานะ ผมว่าน่าจะทำให้ตรงนั้นมันชื้นเกินไป ผมเอาสแฟกนัมมอสไปรองไว้ เรื่องที่ผมอยากจะบอกกับเพื่อนๆก็คือ ไม้วางข้อค่อนข้างที่จะใช้เวลานาน แล้วก็มีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะ อย่างที่ให้เห็นก็คือเป็นเรื่องรากนะครับ กับใช้เวลาทั้งหมด สาม เดือนน่ะ ของผม ที่จะออกมาเต็มฟอร์มเนาะ ถ้าเกิดเพื่อนซื้อไม้มาเพื่อที่จะเอามาทำแล้วเอามาขายต่อ เท่ากับเพื่อนๆจะมีเงินเอาไปจมอย่างเนี้ยสามเดือนละ แต่มันยังตัดทำอะไรไม่ได้เลย เพิ่งออกมาแค่เนี้ย ต้องอีกสักสองเดือนแหละ ต้องได้อีกสักสองใบมันถึงจะเริ่มทำได้ เพื่อนก็จะทุนจมลงไปหน่อย สำหรับเพื่อนที่ทำมาแล้วต้องการหาทุนคืนนะ หรือว่าจะหากำไรกับต้นไม้ตรงนี้ก็ ถ้าจะถามจริงๆผมไม่แนะนำให้ซื้อไม้วางข้อมาทำไม้วางข้อได้ถูกจริง แต่ใช้เวลาทำค่อนข้างนาน อันนี้ผมเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ อันนี้เป็นออเรียเหมือนกัน เป็นไม้วางข้อ ไม่ใช่ไม้ตัดสด มันเป็นไม้ที่แบบมีสักสามใบแล้ว เอามาเลี้ยงประมาณเดือนครึ่งได้ออกมาอีกสองใบ นะครับ ค่อนข้างไวเลยเห็นเนี้ย อย่างเงี้ย มันจะทำทุนคืนได้ง่ายกว่า อ่ะ เดี๋ยวผมสลับให้ดู นี่ครับ เห็นไหม ใบเต็มๆเนี่ยใบใหญ่ด้วย สวยด้วย ตรงนี้รากเขาออกแล้ว เนี่ยพร้อมที่จะตัดทำได้แล้ว ตรงเนี้ยนะ ถ้าตัดรากตรงนี้อ่ะมีรากโผล่มาอีกสอง ถ้าตัดทำเราจะได้สองใบแล้วง่ายๆเลยอ่ะตรงนี้ซื้อมาสามใบ ผมบอกก่อนว่ามันประมาณ ห้าหมื่น เนาะ เป็นราคาของเดือนตุลาปีหกสี่นะ เผื่อใครมาดูคลิปหลังตอนนี้ ราคาจะเปลี่ยนไปยังไงก็แล้วแต่ รีแคปให้อีกทีนึงนะครับ วางข้อแบบตัดสดใช้เวลาขั้นต่ำสองเดือนขึ้นไป แต่ถ้าเกิดซื้อไม้วางข้อแบบมีตาปูดมาแล้ว ผมให้ประมาณสักหนึ่งเดือน เวลาซื้อพยายามเลือกข้อที่มันใหญ่ๆหน่อย มันจะแข็งแรงแล้วก็ใบจะออกมาใหญ่เลยแบบนี้ อันนี้วางข้อเขาใหญ่มาก ใบจะออกมาใหญ่ อันนี้ข้อเขาเล็ก ใบก็จะออกมาเล็กตามนะครับ ไม้วางข้อตัดสด ผมว่าไม่เหมาะกับมือใหม่ที่ยังไม่เคยทำไม้เลย เพราะมีปัจจัยเสี่ยงค่อนข้างเยอะ ใบเผือกรากเน่านะครับ ซื้อเป็นต้นที่มันสมบูรณ์มาดีกว่า จะดีกว่า ดีกว่าไปซื้อแบบถูกๆ แต่โอกาสเสียเยอะ เห็นเยอะครับ มีคนทักมาในเพจว่าจะทำยังไงดีรากเน่าอะไรอย่างเงี้ย โอเค ก็จบแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ใช้เวลาถ่ายทำค่อนข้างนานเลย สาม เดือน แก้ปัญหาเยอะ หวังว่าคลิปนี้คงจะช่วยเพื่อนที่กำลังจะซื้อไม้วางข้อ หรือว่าไม้วางข้อที่ซื้อมาแล้วมีปัญหาว่ามันยังไม่ออกใบใหม่ต้องทำยังไง หวังว่ามันคงจะเป็นไกด์ไลน์ให้เราทำได้นะครับ ไม่ต้องทำตามผมทุกอย่าง อย่างที่บอกว่าสถานที่เลี้ยงของแต่ละคน วัสดุอุปกรณ์ปลูก แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน พยายามเอาไป adapt พยายามสังเกต ว่าต้นไม้เขาเป็นอะไร แล้วเราต้องปรับเปลี่ยนอะไรให้เขาจะดีสักกว่านะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวรอบหน้าผมมีอะไร เดี๋ยวผมมาทำให้ดูกันใหม่นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ